ครับ สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ พวกเรา Certify แอปพลิเคชันจำแนกไม้เศรษฐกิจในประเทศไทย จากภาพถ่ายโครงสร้างเนื้อไม้ครับ จัดทำโดยนายธีรศักดิ์ วงษ์ภู่ และผม นายวรรณมงคล ศรีวรรณ์ อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.พรศรีแจ่มศรี และอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธราวิเชษฐ์ ทิติจรูญโรจน์ครับ โดยโครงงานนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาโครงงาน 2 ปีการศึกษา 2/2564 ครับ โดยในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มกันที่ Outline ครับ ประกอบไปด้วย Introduction Methodology Experimental Result Testing และ Conclusion ครับ Introduction ครับ ก็สถานการณ์ไม้เศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยประกอบไปด้วยพื้นที่ป่ากว่า 100 ล้านไร่นะครับ หรือคิดเป็น 31.64% ของทั้งประเทศนะครับ โดยมีมูลค่าการส่งออกไม้เนี่ยรวมกว่า 29,000 ล้านบาทนะครับ ด้วยเนื่องด้วยจากความสวยงามและความหายากของมันเนี่ย ก็อาจจะเกิดปัญหาการปลอมแปลงหรือสอดแทรกไม้ขึ้นได้นะครับ เราจึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยในการช่วยตรวจสอบนะครับ โดยการระบุชนิดไม้ในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการ 3 วิธีหลักๆนะครับ ได้แก่ 1 คือให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ 2 ก็คือนำไม้เข้าห้องแลบครับ แล้วก็ 3 เป็นการใช้ Machine Learning กับ Deep Learning ครับ ซึ่งเราจะทำกันในการทดลองของโครงงานนี้นะครับ โดยโครงสร้างเนื้อไม้ที่เอามาตรวจสอบเนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วนนะครับ ได้แก่แก่นไม้ กระพี้ไม้ แล้วก็เปลือกไม้ครับ แล้วก็ความท้าทายของงานนะครับ ก็คือไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีความคล้ายคลึงใกล้เคียงกันมากนะครับ ถ้าไม่ใช่ผู้ที่มีความชำนาญจริงๆเนี่ยจะแยกกันได้ยากมากๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของไม้พะยอมแล้วก็ไม้สักนะครับ วัตถุประสงค์ครับ ผู้ใช้งานสามารถจำแนกชนิดไม้เศรษฐกิจได้เองในเบื้องต้นครับ พัฒนาโมบายแอปพลิเคชันในการจำแนกไม้เศรษฐกิจผ่านสมาร์ทโฟน และข้อสุดท้ายเป็นการช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ครับ โดย Certify เนี่ยจะแบ่งการทำงานออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ได้แก่ Mobile Application ครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถตรวจสอบไม้เศรษฐกิจได้ด้วยตัวเองครับ แล้วก็ส่วนของ Web Application ครับ เพื่อให้ผู้ดูแลระบบเนี่ยสามารถทำการเพิ่มเติมแก้ไขหรือลบข้อมูลใน Mobile Application ได้ครับ 2 ครับ Methodology ครับ ภาพรวมการทำงานของระบบ Certify แล้วนะครับ จะเริ่มจากตัว Web Application ก่อนนะครับ จะใช้ React นะครับ เป็น Front End แล้วก็ Back End เป็น Firebase นะครับ ในส่วนของ Mobile นะครับ จะใช้ React Native เป็น Front End โดยมี Back End เป็น Firebase โดยในส่วนของ Mobile เนี่ย จะมี Image Classification Service นะครับ โดยใช้ Python นะครับ แล้วก็ใช้ Library ของ PyTorch นะครับ ในการทำโมเดลนะครับ แล้วก็ ใช้ Flask ในการทำ API ครับ แล้วก็ Hosting บน Heroku ครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็ Tool นะครับ เทคโนโลยีเราแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ได้แก่ Handcraft นะครับ กับ Deep Learning ครับ Handcraft ประกอบไปด้วย Feature Extraction นะครับ ได้แก่ Histogram of Oriented Gradient นะครับ Gray Level Co-occurrence Matrix ครับ และ Local Binary Pattern ครับ และในส่วนของ Classification นะครับ เป็น Support Vector Machine แล้วก็ K-Nearest Neighbor ครับ แล้วก็ในส่วนของ Deep Learning นะครับ เราเลือกใช้เป็น Convolution Neural Network นะครับ โดยมี bone 5 ตัวได้แก่ AlexNet ResNet VGGNet SqueezeNet และ Inception ครับ ซอฟต์แวร์ใช้เป็น Firebase นะครับในการทำ Backend Colaboratory นะครับในการพัฒนาโมเดล VS Code นะครับในการเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็ Heroku ในการ Hosting ครับ ส่วนของ Framework Library นะครับ ใช้เป็น React กับ React Native นะครับในการพัฒนาเว็บกับ Mobile นะครับ PyTorch ในการพัฒนาโมเดล แล้วก็ Flask เป็น API นะครับ ต่อมาครับเป็น Experimental Resource นะครับ ก็ในส่วนของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เราทำเพื่อมารองรับในส่วนของผู้ใช้งานที่เป็นผู้ดูแลนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ create update delete ค่าต่างๆ ภายใน Mobile App นะครับ โดยจะมีฟีเจอร์ดังนี้ครับ การเข้าสู่ระบบ Dashboard การจัดการข้อมูลไม้ การจัดการประกาศประชาสัมพันธ์ แล้วก็การจัดการคู่มือครับ ครับ ก็ในส่วนของ demo ของเว็บนะครับ จะเริ่มจากการเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับ ก็เมื่อเข้ามาก็จะมาในสู่ของหน้า dashboard นะครับ จะประกอบไปด้วย dashboard จัดการข้อมูลไม้ครับ เมื่อเข้าหน้าจัดการข้อมูลไม้ก็จะแสดงรายละเอียดของไม้นะครับ สามารถทำการเพิ่มข้อมูลไม้ได้จากหน้านี้นะครับ ในตัวอย่างจะเป็นการเพิ่มรูปภาพไม้นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มชิงชันเข้าไปนะครับทำการกรอกชื่อไม้ ชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อทางการค้า สถานที่ แล้วก็รายละเอียดที่พบครับ แล้วก็กดบันทึกครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ตัวอย่างนี้จะแก้ไขชื่อนะครับ แล้วก็สามารถทำการลบได้ครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของจัดการประกาศนะครับ สามารถทำการเพิ่มประกาศแก้ไขประกาศลบประกาศได้จากหน้านี้ครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มประกาศนะครับ จะลองใช้เป็นรูปตัวอย่างก่อนนะครับ ใส่ลิงก์แล้วก็ใส่สถานะครับ ครับ แล้วก็จะเป็นการแก้ไขประกาศนะครับ แล้วก็จะสามารถลบประกาศได้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าจัดการคู่มือครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มแก้ไขลบคู่มือได้จากหน้านี้นะครับ ก็ใส่หัวข้อลงไปนะครับ โดยในคู่มือเนี่ยเราสามารถใส่ทั้งเท็กซ์นะครับ รูปภาพหรือว่าลิงก์วิดีโอแล้วก็ได้นะครับ ตัวอย่างจะใส่เป็นแค่เท็กซ์เฉยๆนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ลบคู่มือได้ครับผม สำหรับตัวเว็บแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของ Mobile Application ครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะทำเพื่อสนองความต้องการของ User นะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบไม้หรือว่าดูคุณสมบัติของไม้ต่างๆนะครับ โดยจะมีฟีเจอร์เริ่มจากเข้าสู่ระบบครับ ลงทะเบียนเข้าใช้งาน ลืมรหัสผ่าน หน้าหลัก ประวัติการตรวจสอบ การตรวจสอบไม้ การให้ความรู้ครับ และคู่มือการใช้งานครับ ครับ ก็ในส่วนของ Demo App นะครับ จะเริ่มจากการสามารถลืมรหัสผ่านได้ แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้จากหน้านี้นะครับ ซึ่งใน Demo นี้เราจะโชว์การเข้าสู่ระบบโดย ID ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ จะประกอบไปด้วยประกาศ แล้วก็การตรวจสอบล่าสุดนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าประวัติการตรวจสอบครับ ที่จะแสดงไม้นะครับ ต่อมาจะเป็นฟีเจอร์การถ่ายภาพครับ เราสามารถถ่ายหรือเลือกได้ครับ ในกรณีนี้เราจะเลือกนะครับ เลือกรูปขึ้นมาครับ แล้วก็กดส่งตรวจสอบครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ส่งรูปไม้ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์จะส่งค่าว่าไม้ชนิดคือชนิดใดออกมานะครับ เป็นไม้แดงนะครับ เราสามารถบันทึกได้จากตรงนี้ครับ บันทึกโน้ตเพิ่มเติม แล้วก็กดบันทึกครับ ระบบก็จะกลับไปสู่หน้าตรวจสอบเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับ เป็นในส่วนของให้ความรู้ครับ ตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับไม้ต่างๆนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลไม้รายละเอียดของไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นการดูเมนูคู่มือนะครับ แล้วก็ในหน้าประวัติก็เราก็สามารถแก้บันทึกได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับตัว Mobile Application ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ demo ครับ
ถัดมาจะเป็นส่วนของ testing นะครับ โดยในการทดสอบนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ โดยในช่วงแรกนะครับ หากอิงจากปฏิทินจะเป็นช่วงของเดือนสิงหาถึงเดือนกันยานะครับ โดยจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ภาพตัวอย่างไม้ที่เราได้รับมาในช่วงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกัน ก็คือ ไม้แดง ไม้ตะเคียนทอง ไม้เต็ง ไม้ประดู่ ไม้พยอม ไม้พยุง ไม้สักนะครับ ถัดมานะครับ เป็นส่วนของการเตรียมการในการพัฒนาทดสอบและก็ทดลองนะครับ ส่วนนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ ขนาดของภาพที่เราได้รับมานะครับ จะมีขนาด 1,200 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับ ถัดมานะครับ คือจำนวนภาพที่เราได้รับมาทั้งหมดก็คือ 258 ภาพนะครับจำนวนทั้งหมด 7 คลาสหรือคือ 7 ชนิดด้วยกันนะครับ แล้วก็วิธีการการแบ่งข้อมูลนะครับ เราแบ่งใช้วิธีการ k-fold นะครับ โดยการแบ่ง k เป็น 5k นะครับ โดยรายละเอียดของวิธีการนี้นะครับ ก็คือจะใช้ 1k เพื่อใช้ในการ test นะครับ และอีก 4k ที่เหลือก็คือใช้ในการ train หรือคือการพัฒนาส่วนของระบบรู้จำภาพไม้ แล้วก็ทำการเปลี่ยน k ที่ใช้ในการ test ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมด 5k นะครับ แล้วก็นำค่าทั้งหมดที่ได้มามาเฉลี่ยครับผม ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลลัพธ์ในฝั่งของ Machine Learning Method หรือก็คือฝั่งของ Handcraft นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดนะครับ จะเป็นของ HOG ที่ใช้คู่กับ SVM นะครับ จะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 69%นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นผลลัพธ์ของฝั่งของ Deep Learning Method นะครับ ซึ่งค่าที่ดีที่สุดจะเป็นค่าของ AlexNet นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 84%นะครับ ซึ่งจากการทดลองในส่วนนี้นะครับทำให้เรามุ่งเน้นไปในฝั่งการพัฒนาฝั่งของ Deep Learning Method เป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้นไปทางฝั่งของ AlexNet เป็นหลักเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับในช่วงของการทดสอบที่ 2 นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงของเดือนกุมภาถึงเดือนมีนานะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ ภาพตัวอย่างของไม้ที่เราได้รับเพิ่มมาเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 คลาสหรือ 6 ชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นไม้แอช ไม้ชิงชัน ไม้บาเลา ไม้มะค่าโมง ไม้ยางพารา และก็ไม้ลังนะครับ รวมกับของเดิมที่มีอยู่นะครับ จะได้ทั้งหมด 13 ชนิด หรือก็คือ 13 คลาสนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของการเตรียมการการพัฒนาทดสอบและก็ทดลองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดครับ จะแตกต่างกันเพียงแค่จำนวนข้อมูลนะครับ ที่เพิ่มมาเป็น 1,039 ภาพจำนวนทั้งหมด 13 คลาสหรือ 13 ชนิดนั่นเองนะครับ โดยในการทดลองในรอบนี้นะครับ เราจะตัดในส่วนของฝั่ง Handcraft หรือคือ Machine Learning Method ไปนะครับ เนื่องด้วยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับฝั่งของ Deep Learning เราจึงมุ่งเน้นในฝั่งของ Deep Learning เป็นหลัก แล้วก็ผลลัพธ์ค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดนะครับ ก็ยังคงเป็น AlexNet เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 94% ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการทดลองการใช้งานจริงด้วยนะครับ กับพี่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ โดยจากการทดลองนะครับทำให้เราค้นพบถึงปัญหาหรือข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับเป็นพฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับ ก็คือหลายครั้งผู้ใช้งานหาระยะในการถ่ายไม่ได้ อาจจะถ่ายใกล้เกินไป หรือถ่ายไกลเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการจำแนกได้นะครับ แล้วก็เป็นส่วนของการถ่ายภาพที่แบบลักษณะว่าอาจจะถ่ายตรง ถ่ายเอียง หรือประมาณว่าแบบองศาของตัวชิ้นไม้ไม่ตรงกับที่เราทำการฝึกสอนไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะเพิ่มข้อผิดพลาดทำให้ไม่สามารถระบุชิ้นไม้ได้ถูกต้อง 100% อาจจะแบบเดาผิดไปเลยก็ครับผม ถัดมานะครับเป็นส่วนของรอบการทดลองที่ 3 นะครับ ก็คือหากอิงจากปฏิทินเนี่ยจะเป็นช่วงของเดือนเมษาถึงเป็นปัจจุบันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ภาพตัวอย่างไม้ก็ยังคงเป็นของการทดสอบครั้งที่ 2 นะครับ เพราะเนื่องด้วยในส่วนนี้ไม่มีการเพิ่มในส่วนของข้อมูลภาพใหม่เข้ามา แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ เราได้มีการเพิ่มในส่วนของการทำ Data Augmentation เพิ่มเข้ามานะครับ การทำ Data Augmentation เนี่ยก็คือการเพิ่มจำนวนข้อมูลโดยใช้ข้อมูลเดิมที่มีอยู่นะครับ โดยการทำ Data Augmentation ในส่วนนี้ของเรานะครับ จะเพิ่มในส่วนของการนำภาพตั้งต้นนะครับ มากลับภาพในแนวนอน กลับภาพในแนวตั้ง หมุนภาพ 90 องศา สุ่มขอบตัดภาพในอัตราส่วน 1 ใน 4 นะครับ แล้วก็สุ่มขอบตัดภาพในอัตราส่วน 1 ใน 8 นะครับ แล้วก็เราจะนำข้อมูลที่ทำการ Data Augmentation แล้วเนี่ยมาพัฒนา 4 โมเดลนะครับ โดยทั้ง 4 โมเดลเนี้ยจะมีฐานมาจาก AlexNet นะครับ โดยในโมเดลที่ 1 นะครับ เราจะใช้ภาพตั้งต้นกับภาพกลับในแนวนอน แล้วก็กลับภาพในแนวตั้งนะครับ มาใช้ในการพัฒนา โมเดลที่ 2 นะครับ จะมีการเพิ่มจากโมเดลที่ 1 ก็คือ การหมุนภาพ 90 องศา จากโมเดลที่ 1 นะครับ โมเดลที่ 3 ก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของการสุ่มขอบภาพ 1 ใน 4 นะครับ แล้วก็โมเดลที่ 4 นะครับ จะเพิ่มในส่วนของการสุ่มขอบภาพ 1 ใน 8 นะครับ โดยผลลัพธ์จากทั้ง 4 โมเดลนี้นะครับ จะเป็นโมเดลที่ 4 นะครับ ที่ให้ค่าเฉลี่ยสูงที่สุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 93% นะครับ ซึ่งจะใช้โมเดลที่ 4 นี้ครับ เป็นโมเดลปัจจุบันที่อยู่ในระบบด้วยนะครับ <coughs> ถัดมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ยังมีการทดสอบการใช้งานจริงเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการทดสอบในลักษณะของการ conference กับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงทำให้ไม่สามารถออกไปสถานที่ออฟฟิศของพี่เจ้าหน้าที่ได้นะครับ โดยในส่วนนี้นะครับทำให้รู้ถึงข้อจำกัดเพิ่มเติม เป็นปัจจัยเสริมเข้ามานะครับ ตัวอย่างนะครับ ไม้บางชนิดที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะหน้าตัดที่ค่อนข้างแตกต่างจากไม้ทั่วไปนิดนึงนะครับ ประมาณว่าหากไม้ชิ้นนั้นอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ก็จะมีลักษณะของท่อลำเลียงน้ำที่ค่อนข้างกว้าง และมีขนาดใหญ่กว่าไม้ชนิดเดียวกันที่อยู่ในพื้นที่ปกตินะครับ หรือหากไม้ชนิดเดียวกันเนี่ย แต่ว่าไม้ชิ้นนั้นเนี่ยดันไปอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ ท่อลำเลียงก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ไม้ทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่ปกติ หรืออาจจะเป็นในส่วนของแร่ธาตุในดินนะครับ หากไม้ชนิดนั้นอยู่ในดินที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ ไม้ก็จะมีลักษณะที่เป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่ถ้าหากไม้ชิ้นนั้นไม้ชนิดเดียวกัน แต่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นแห้งแล้ง และก็แร่ธาตุในดินมีค่อนข้างน้อย หรือไม่มีแร่ธาตุในดิน ตามที่ตัวไม้ชนิดนั้นต้องการเนี่ย ไม้ชนิดนั้นก็จะมีลักษณะที่เป็นสีเข้ม หรือออกไปทางดำเลยนะครับ ซึ่งจากปัจจัยที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ เนื่องด้วยทั้งสีแล้วก็ลายของไม้ก็คือประมาณว่าขนาดของท่อลำเลียงน้ำเนี่ยมีผลต่อการใช้ตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็แบบจำลองในการจำแนกไม้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกรณีของไม้ที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกันเนี่ยอาจจะคาดการสลับกันได้นะครับ เนื่องด้วยที่ว่าไม้ที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกันเนี่ยหน้าตัดจะมีความใกล้เคียงกันสูงมากครับ ซึ่งถือเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างเป็นความท้าทายระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยทั้งหมดนะครับ จากการทดลองทั้งหมด 3 รอบจะสรุปได้ดังนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นส่วนของ conclusion หรือคือการสรุปผลทั้งหมดนะครับ เราจะขอเริ่มกันที่ปัญหาและอุปสรรคกันก่อนนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ ข้อมูลภาพไม้ตัวอย่างที่เราได้รับมายังไม่ครบทุกชนิดที่เราต้องการนะครับ ปัจจุบันเราได้เพียง 13 ชนิดจาก 15 ชนิดนะครับ จากยอดที่ตั้งไว้ ถัดมาคือความแม่นยำของแบบจำลองยังไม่แม่นยำเท่าที่ควร ก็ยังมีปัจจัยอย่างเช่นนะครับ ผู้ใช้งานหรือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยถ่ายภาพที่มีลักษณะเอียง 90 องศา หรือจะเป็นปัจจัยที่จากหัวข้อก่อนหน้านะครับ ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่อยู่อาศัยของไม้ชนิดนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นส่วนของ Mobile Application ยังพบปัญหาอยู่นะครับ เนื่องด้วยบางมือถือบางเครื่อง หรือมือถือ Android มือถือบางรุ่นเนี่ยครับ ยังไม่รองรับนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นส่วนของมือถือบางเครื่องนะครับ ไม่สามารถขอสิทธิ์การเข้าใช้งานของกล้องได้นะครับ หรือมือถือบางเครื่องเนี่ยอาจจะไม่สามารถติดตั้งแอปได้เลย ก็คือไม่รองรับตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นอุปสรรคทางฝั่งของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีปัญหาในด้านของการอัปโหลดข้อมูลนะครับ ซึ่งหากข้อมูลมีขนาดใหญ่เกินไป หรือขนาดของภาพมีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ย จะมีข้อจำกัดในว่าไม่สามารถอัพภาพที่มีขนาดใหญ่เกินไปได้นะครับ ถัดมาเป็นส่วนของสรุปผลการดำเนินงานนะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะขอสรุปก็คือ โครงการนี้ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการศึกษาข้อมูลไม้เศรษฐกิจ การพัฒนาแบบจำลองหรือโมเดลที่ใช้ในการจำแนกชนิดไม้ การพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันสำหรับ ผู้ดูแลระบบ การเชื่อมต่อระบบรู้จำไม้ก็คือการเชื่อมต่อโมเดลเข้ากับโมบายแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของการแนวทางการต่อยอดในอนาคต ก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงและพัฒนาโมเดลให้สามารถใช้งานได้ครบ 15 ชนิดดังเป้าที่ตั้งไว้ตอนแต่แรกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการพัฒนาฟังก์ชันโมบายแอปพลิเคชันที่สามารถสอบถามติดต่อเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญได้ กรณีประมาณว่าผู้ใช้งานทั่วไปไม่มั่นใจว่าระบบทายถูกหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นติดต่อสอบถามเพื่อรับความรู้เพิ่มเติมนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับ พัฒนาประมาณว่า ภาพที่ผู้ใช้งานทั่วไปส่งเข้าสู่ระบบมาเนี่ย หรือใช้ในการตรวจสอบเนี่ย เราก็จะนำภาพของผู้ใช้มาพัฒนาต่อเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นของโมเดลให้มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ และก็ในส่วนนี้นะครับ โดยในโครงการนี้เนี่ยได้รับการตีพิมพ์ และก็ได้รับการนำเสนอในการประชุมวิชาการนานาชาติ IC2IT ปี 2022 ด้วยนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ พวกผมกลุ่มแอปพลิเคชันจำแนกพันธุ์ไม้เศรษฐกิจ ในประเทศไทยจากภาพถ่ายโครงสร้างเนื้อไม้ ขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ